ลุงคำปันแกเป็นคนขยันขันแข็งทำมาหากิน ไม่ว่าใครมีงานอะไรให้ทำหรือจ้างไปทำอะไรแกก็รับทำหมดทุกอย่าง แกอาศัยอยู่กับแม่ที่แกชราแค่เพียง2 คนซึ่งบ้านของแกก็ยังมีฐานะยากจนแกก็ได้อาศัยค่าจ้างรายวันเอามาซื้อหยูกซื้อยาซื้ออาหารให้แม่กิน สมัยก่อนแกเคยมีเมียแต่เมียของแกทนกับความลำบากไม่ไหวจึงทิ้งแกไปแกก็เลยอยู่กับแม่แค่2 คน ถึงแม้ลุงคำปันจะยากจนแต่แกก็ไม่เคยเอาเปรียบใครหรือคดโกงใครแกไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่นหรือว่าหลายคนอื่นให้เสื่อมเสีย วันๆพอทำงานเสร็จแกก็กลับบ้านมาทำนู่นทำนี่ในบ้านทำผักสวนครัวมั่งเพื่อเอาไว้กินในวันหน้า ไอ้เรื่องเหล้ายาแกก็ไม่เคยยุ่งไม่เคยแตะ หากว่าบ้านไหนมีงานบุญหรืองานให้ช่วยเหลืออะไรแกก็จะไปช่วยทุกบ้านไป ถึงแกจะยากจนแต่แกก็เป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไป ลุงคำปันแกมีจักรยานเก่าๆของแกอยู่คันหนึ่งเวลามีงานรับจ้างหรือว่าไปไหนมาไหนแกก็จะใช้จักรยานเก่าๆของแกคันนี้เดินทางถึงใครต่อใครจะมีรถยนต์ใหม่ๆหรูๆป้ายแดงแกก็ไม่เคยสนใจหรืออิจฉาเขา รุ่งเช้าวันหนึ่งคำปันเอ่ยวันนี้เดี๋ยวเอ็งเอามะเขือกับพริกในสวนไปให้ยายสายหน่อยนะลูก ลูกมันดกจนกินไม่ทันแล้ว ปล่อยไว้มันก็จะเสียทิ้งเปล่าๆได้จ้ะแม่เดี๋ยวฉันจะไปเก็บเดี๋ยวนี้แหละจ้ะแม่ ลุงคำปันลุกขึ้นไปหยิบตะกร้าไม้ไผ่แล้วก็เข้าไปในสวน พอได้มะเขือกับพริกจนมากพอสมควรแล้วแกก็ปั่นจักรยานไปบ้านยายสายทันที ยายสายแม่ให้เอาพริกกับมะเขือมาให้จ้า เออขอบใจมากคำปันเดี๋ยวป้าจะแบ่งข้าวสารไปให้กินนะ ยายสายเดินเข้าไปในครัวสักพักก็ถือถุงข้าวสารมาส่งให้กับลุงคำปัน ขอบคุณมากจ้ะป้าถ้างั้นฉันลากลับเลยแล้วกัน ระหว่างทางกลับบ้านลุงคำปันได้ไปเจอกับรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง พอเข้าไปใกล้กับรถยนต์คันนั้นแกก็มองเข้าไปในรถ เห็นผู้ชายคนหนึ่งอายุก็น่าจะ60กว่าน่าจะได้นอนฟุบหน้าอยู่กับพวงมาลัยแกจึงเดินเข้าไปดู นี่คุณทำไมมานอนฟุบคาพวงมาลัยแบบนี้เล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาแกเลยเอามือไปเขย่าร่างของชายคนนั้นลุงคำปันก็พยายามปลุกชายคนนั้น สักพักชายคนนั้นก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา ชายคนนั้นพูดว่าช่วยหยิบถุงยาด้านหลังให้ฉันหน่อย ลุงคำปันเลยรีบไปหาถุงยาด้านหลังทันทีพอเจอถุงยาแล้วก็เอามาให้กับเขาคนนั้น ชายคนนั้นกินยาแล้วบอกกับลุงคำปันว่าช่วยพยุงฉันลงจากรถทีในนี้มันร้อนมาก พอพยุงลงมาจากรถแล้วจึงถามว่า คุณพอจะประคองตัวไหวไหมเดี๋ยวฉันจะพาไปพักที่บ้านฉันดีกว่าไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ ชายคนนั้นพยักหน้ารับ ลุงคำปันจึงประคองให้มาซ้อนท้ายจักรยานของแก ด้วยความที่แกขับรถยนต์ไม่เป็นจึงต้องทิ้งรถเอาไว้ตรงนั้น พอมาถึงบ้านแกก็พยุงชายคนนั้นเข้าไปพักในบ้านหาน้ำหาท่ามาให้กิน นั่นใครล่ะคำปันเสียงของแม่ถามขึ้น ฉันไปเจอเขานอนสลบอยู่นะแม่ฉันเลยพาเขามาพักที่บ้านเราก่อนชายคนนั้นพอได้กินน้ำกินท่าก็เริ่มดีขึ้นแล้วยกมือไหว้แม่ของลุงคำปันแล้วหันมาขอบใจลุงคำปัน ฉันขอบใจมากนะที่ช่วยฉันไว้ พอดีฉันมาจากกรุงเทพจะมาหาญาติที่หมู่บ้านนี้แหละ โรคหัวใจดันกำเริบฉันเลยหมดสติไป ถ้าไม่ได้คำปันช่วยไว้ฉันคงแย่ ไม่เป็นไรหรอกจะนะเรื่องแค่นี้เอง คุยกันได้สักพักชายคนนั้นก็ขอตัวกลับเลยวานให้ลุงคำปันให้ไปส่งที่รถ พอส่งเสร็จแล้วชายคนนั้นได้หยิบเงินจำนวนหนึ่งส่งให้กับลุงคำปัน เอานี่ฉันให้ที่ช่วยฉันไว้ ลุงคำปันเลยรีบบอกว่าไม่ต้องหรอกจ้าฉันช่วยไม่ได้ต้องการสิ่งตอบแทนอะไร ถ้าคุณดีขึ้นแล้วงั้นฉันขอตัวกลับก่อนลุงคำปันยกมือไหว้ชายคนนั้นแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน3 วันต่อมาลุงคำปันได้ปั่นจักรยานของแกไปที่ตลาดเพื่อหาซื้อข้าวสารและก็ของใช้ให้กับแม่ จากบ้านของแกไปตลาดก็หลายกิโลอยู่ พอถึงตลาดแกก็เข้าไปร้านขายยาก่อนเลย ซื้อยาเสร็จแกก็เตรียมจะไปหาซื้อของอย่างอื่นต่อ ปั่นจักรยานมาได้สักครู่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเอะอะโวยวาย ช่วยด้วยช่วยด้วยโจรกระชากกระเป๋า เสียงของผู้หญิงที่ดูท่าทางดูดีดูมีฐานะผิดไปจากคนละแวกนั้นร้องขอความช่วยเหลือ ลุงคำปันได้ยินและเห็นเหตุการณ์จึงรีบปั่นจักรยานตามคนร้ายไปทันที ด้วยความที่แกเป็นคนที่มีจิตใจดีคอยช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดแกจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือโดยไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเฮ้ยหยุดนะกูบอกให้หยุด ลุงคำปันตะโกนบอกให้คนร้ายหยุดแต่มีหรือที่คนเป็นโจรมันจะหยุดมันก็ยังวิ่งหนีสุดฝีเท้าของมัน ลุงคำปันเห็นว่ามันไม่หยุดแน่จึงเร่งความเร็วขึ้นเข้าประชิด จากนั้นจึงตัดสินใจปล่อยให้รถจักรยานพุ่งเข้าชนคนร้ายอย่างจัง จึงทำให้ทั้งคนร้ายและลุงคำปันล้มคว่ำกันระเนระนาดทั้งคู่ ผลปรากฏว่าต่างคนต่างเจ็บจนลุกไม่ไหว สักพักได้มีชาวบ้านที่ตามมาช่วยเหลือรีบเข้าไปตะครุบไอ้ผู้ร้ายทันที ชาวบ้านอีกหลายคนมาช่วยประคองลุงคำปันขึ้นมา เป็นไงมั่งครับลุงลุงเจ็บมากหรือเปล่าชายคนหนึ่งถามขึ้น ลุงไม่เป็นไรมากหรอกมีแค่แผลถลอกนะเดี๋ยวมันก็หาย สักพักหนึ่งหญิงคนที่โดนกระชากกระเป๋าก็มาถึงพร้อมกับชายอีกคน พอมาถึงชายคนนั้นก็พูดว่า อ้าวนี่มันคำปันนี่ ที่แท้ชายคนนี้ก็คือชายคนที่เคยสลบคาพวงมาลัยรถที่ลุงคำปันช่วยไว้เมื่อคราวก่อน นี่คุณนี่ไงคำปันที่ผมเล่าให้ฟังว่าช่วยชีวิตผมไว้ มาคราวนี้ก็มาช่วยคุณไว้อีก ที่แท้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาของชายคนนั้นนั่นเอง เป็นไงมั่งคำปันเดี๋ยวฉันจะพาไปให้หมอรักษาดีกว่า ลุงคำปันเลยตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกครับนะเจ็บนิดหน่อยเอง ชายคนนั้นเดินเข้ามาหาลุงคำปันและพูดว่า ฉันขอบใจคำปันมากนะ พวกฉันเป็นหนี้บุญคุณคำปันถึง2 รอบเลย และที่ฉันกับภรรยามาวันนี้ก็เพื่อจะมารับคำปันกับแม่ให้ไปอยู่ด้วยกันจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป ฉันมีบ้านให้อยู่มีงานให้ทำและฉันก็มีเงินเดือนให้ ฉันจะดูแลคำปันกับแม่เอง ลุงคำปันได้ยินดังนั้นแกก็ดีใจมากแกยกมือไหว้ขอบคุณทั้งสองผัวเมียนั้น ไอ้จักรยานคันนี้มันสำคัญนักช่วยชีวิตมาตั้ง2 ครั้งแล้วเดี๋ยวเอามันไปอยู่ด้วยกันนี่แหละชายคนนั้นพูด หลังจากนั้นลุงคำปันกับแม่ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข